สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปกังหันลมแบบนี้นะคะ ก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นมาด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละ 40 เซนนะ ทีนี้เราก็จะประกบทุกเส้นเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็พับครึ่งนะคะ แบบนี้นะ ตรงรอยพับนะคะ เราก็บีบให้มันเป็นรอยนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำฐานก่อนนะคะ จับริบบิ้นเส้นแรกมา ทีนี้ก็เอาเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1 เอาเส้นที่3มาคล้องเส้นที่2แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะจับตรงรอยพับ แล้วเราก็จะเอาริบบิ้นสอดเข้าไปในรูของเส้นที่1จากทางด้านซ้ายมือ แบบนี้นะคะ พอเราสอดเข้ามาแล้วทีนี้ให้เรากางรูของเส้นที่4ออกแบบนี้ แล้วก็ไปรวบจับเอาเส้นที่3นะคะ ผ่านช่องที่4ออกมาแบบนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐานลักษณะนี้นะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เหรียญนะคะ วางลงไปแบบนี้ ทีนี้เรามาดูริบบิ้นกันนะคะ มันจะมีเส้นที่อยู่ด้านหน้ากับเส้นที่อยู่ด้านหลัง เราจะมาทำเส้นที่อยู่ด้านหน้ากันก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จับเส้นด้านหน้าของทางด้านบนเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านหน้าจากบนพับลงมาด้านล่างแบบนี้ เส้นด้านหน้าจากขวาไปซ้าย เส้นด้านหน้าจากข้างล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน เส้นด้านหน้าจากซ้ายไปขวา แต่ทีนี้ให้เอาปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในรูนี้นะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านมานะ ทีนี้ให้เราดูนะคะ ด้านที่มองเห็นเหรียญนะ เราก็จะเอาริบบิ้นเส้นนั้นพับลงมานะคะ เหมือนเส้นนี้นะ เราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้ ทีนี้เราก็หมุนมานะคะ ให้สองเส้นนี้มันอยู่ด้านบนนะ ทีนี้เราก็มาดูว่าเส้นไหนที่ส่องแล้วเรามองเห็นเหรียญนะ เส้นนี้นะคะ ถ้าเราหมุนมาทางด้านนี้นะคะ มันก็จะอยู่ทางด้านขวานะ เราก็เอาสอดเข้าไปในรูนี้ หมุนมาด้านบนนะคะ ทีนี้ก็ส่องดูเห็นไหม มันก็จะเป็นเส้นทางด้านขวาที่มองเห็นเหรียญนะ เราก็ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้เลย สอดให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะ เราก็สอดลงไป ทีนี้พอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้ว เราก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นนี้นะคะ สอดเข้าไปในรูนี้ แล้วก็สอดลงด้านล่างเลย หมุนนะคะ เราจะเอาเส้นยาวนะ เห็นไหมเอ่ย เส้นสั้น เส้นยาว เราจะเอาเส้นยาว สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้นะ เราก็สอดลงมา สอดให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ทีนี้พอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะคะให้เรามาดู2เส้นด้านบน ให้เราพับเส้นทางด้านซ้ายนะคะ พับมาด้านหน้าปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือแบบนี้ เสร็จแล้วให้เอาอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือเส้นทางขวามือเส้นนี้นะ พับเข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ แล้วริบบิ้นมันก็จะทับเส้นที่มาจากทางด้านซ้ายเส้นนี้นะ ทีนี้ปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ ทีนี้เราก็สอดเข้าไปเลย เราก็ดึงริบบิ้นนะคะ ให้ขนาดตรงนี้มันพอดีกับความกว้างของริบบิ้นที่มาจากทางด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้นะ ทีนี้ให้เราพับตรงนี้ให้เป็นรอยเลยนะคะ บีบให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4ด้านนะคะ ทีนี้ด้านถัดมา เอาริบบิ้นทางด้านซ้าย พับมาด้านหน้า ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือแบบนี้ แล้วเอาเส้นทางด้านขวามือ พับเข้าหาตัวเราแบบนี้ แล้วปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้เราจะไม่ดึงแน่นเกินไปนะคะ เราจะดึงแค่พอดีกับความกว้างของริบบิ้นที่เราพับมาจากทางด้านซ้ายมือ แบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะบีบตรงนี้ให้เป็นรอยพับเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เส้นถัดมา ดูดีๆนะคะ มันจะมีเส้นด้านหน้ากับเส้นด้านหลัง ให้เราเอาเส้นด้านหลังนะ แล้วก็จะพับไปทางด้านขวามือแบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นอีกเส้นหนึ่งลงมาแล้วก็เอาปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้นะคะ ดึงริบบิ้นให้พอดีกับความกว้างของริบบิ้นเส้นที่เราพับมาจากทางด้านซ้ายมือ ลักษณะนี้ ด้านสุดท้ายนะคะ เอาเส้นด้านหลังนะ พับไปทางด้านขวามือแบบนี้ เอาอีกเส้น พับมาด้านหน้า ทับเส้นที่เราพับมาจากทางด้านซ้ายเส้นนี้นะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้นะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้พอดีกับความกว้างของริบบิ้น เส้นที่เรา พับมาจากทางด้านซ้ายมือ แล้วก็บีบให้เป็นรอยพับนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้นะ ต่อมา เราก็จะเอาเส้นสั้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีเส้นยาวกับสั้น ให้เราเอาเส้นสั้นนะคะ พับ ไปทางด้าน ซ้ายมือนะคะ ม้วนเข้านะ อีกรอบหนึ่งนะคะ จับริบบิ้น ม้วนเข้าหาตัวมันเองแบบนี้ แล้วปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้าไปในรูนี้นะคะ แบบนี้นะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงรูนี้นะคะ เราก็ ดึงให้กระชับเลยนะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดออกให้พอดีกับ รอยตรงนี้นะคะ ตัดแค่เส้นหน้านะคะ เส้นนี้เราอย่าตัดนะ ตัดให้พอดีกับ ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เส้นสั้นเหมือนเดิม ม้วนเข้าหาตัวมันเอง ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้นะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นออกนะ เอาให้เสมอรอยตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ เส้นถัดมาค่ะ เส้นนี้นะ ม้วนเข้าหาตัวมันเอง ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูนี้ ดึงให้กระชับ ตัดปลายริบบิ้นที่ยาวเกินมาออกนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ ให้เรา พับเข้าหาตัวของมันเองแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะตัดนะคะ อันนี้เรายังไม่สอดนะคะ แต่ว่าเราจะตัดก่อน ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะตัดให้มันเสมอกับตรงนี้นะ หรือว่าจะสั้นกว่าเล็กน้อยก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้พอตัดเรียบร้อยแล้วเราก็สอดปลายริบบิ้นเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาตัดริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ให้มันเป็นเหมือนกังหันลมนะ เราก็จะตัด แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็จะตัดให้ครบทุกเส้นเลย ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ กังหันลม ก็สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยไม่เปลืองริบบิ้นด้วยค่ะ ก็ไปลองทำกันดูนะคะ